ยาเทวตาสันติวิหาละวาสินีทูเปะาเลโพธิขาเล,าเลต,าตาหิงตาหิงตาธรรมมาาเนนะภวันเตปูชิตาโสทิงกาโลเตทะวิหาละมันทะเลเทลจาจะมาชาณวะกาจะพิกอวสาลามิกาธานะปัติอุปาสากาคามาจะเทสานิะมาจะอิสาราสันสป,ปานะภูตาสิ สุขีตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปปาติกานิยานิกังธรรมะวะรางปฏิจัเตสะเพนปิทฐุขัสสะกรนตุสังขายังท้าตุจิลังจสตังธรรมโมธรรมะราจะปุขะราสังโคโหตุสมมโควะัตถายะจะหิตายะจะอัมเหัะขตุสัม ธรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุณีเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปะวัสตุอุธิภาวายะจัตตานังสัมมิทังเน ตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจังลักขันตุปุตตะกังเอวังทะเมนะราชานโนปะชังลักขันตุสพัพพธาทุกขปัตตาจะนิทุกขภะยะปัตาขขาาปตาจะนิพะยะโสกขปัตตาจะนิโสกกาุนตุสัพเพปิปานินางเอตาวตาจะอัมเหหิสพัพพตัง อุญญาสัมปัตถงสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัต,ตยะสัทายะสีหลังหลักขันตุสัพทาพทาภาวะนาภิละตะตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาขตาสัพเพพุทธาพระรัตตาปัญเจกานันจะยังพระรังอารหันตานันจะเตเชนะหลักขันพันธามิสัพพโส โอตุสัพพังสุมังค์ค่ะรังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนโสโธทิหนตุนิรันตะรังโหนตุสัพพังสุมังค์ค่ะรังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสโธทิหนตุนิรันตะรังโหนตุสัพพังสุมังค์ค่ะรังรกขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสโธทิหนตุนิรันตะรัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนไตยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอให้ทวยเทยเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วปบดอำนวยพรให้เกี่ยมวัตถุมงคลปัผิดตายยาสดศรีเรียนยาสดศรีเรียนไหว้ครู่กแปดรอจนวัตถุมงคลทั้งโปงทีสสาสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประเริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ถูกประการเทิน